ปลาพริกอ่ะ
สวัสดีครับ อีกคลิปหนึ่งแล้วครับ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ยยายอะไรไม่ยาย
ครอบครัว ทานอาหารด้วยกัน
ฮะ ฮะยาย
ฉลองปีใหม่นะครับคุณตามาแล้ว
โอ้
คุณยายกำลังรับประทานอาหาร
จะหาเจอ
ลูกหมีกับเน็ต
เจอ
นะครับ
โทรศัพท์ เอ พี เอส
ง่ายๆนะครับ ก็ มีบาร์บีคิวไก่ทอดแกงเขียวหวาน
ต้องเปิดจี พี เอส เลยเหรอ
แล้วก็เมี่ยงปลาซาบะ ประมาณนี้
อ่ะวันนี้ป่าจะนั่งไหน
เออเนี่ยกำลังดูอยู่เนี่ย
เอาตัวนี้มาให้ป๋าไป
นั่งที่เดิม
มา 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 มาตรงนี้ มานี่ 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 มานี่
ไปเจอข้าวเสื่อมอีกเลย
มานี่
ลูกหมีตักแกงเขียวหวาน เอ๊
อร่อยไหม
ลูกหมีชอบมากแกงเขียวหวานขนมจีน
ของยาย แกงแดงไม่ใช่แกงเขียว
นะครับ มื้อนี้ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับครอบครัวอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวบาร์บีคิวฝีมือแหม่ม
ไหล ไหล
กินกันง่ายๆนะครับ ก็ ประมาณนี้
มาเลย
เน็ตกับบอยยังทำงานอยู่เลย
โอ้โหถ่ายเอาผักไปฟันนี่
ไหวไหมยาย
นี่พี่พิน พี่พินฮัลโหลหน่อย
สามสิบวิ
สามสิบ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหก
ยายมีคนบริการ
ยี่สิบ
แม่ลูกหมีก็ช่วยยาย
สอง
ส่วนคุณตาก็ทานเองได้
ยี่สิบ
เดี๋ยวพอสิบวิแล้วก็ปิ๊ก
นะครับ ก็ความสุขนะครับของครอบครัว
ใส่วัวปักปักปัก
รับประทานอาหารด้วยกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
หก
ขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตามคลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวจะถ่ายอีกนิดหน่อย
สิบสอง
อ้าหอบาร์บีคิวน่าทานไหมครับ
สิบ เก้า
อ่า ยังกระต่อยมวย
ไมเมเน็ตกับพี่บอย
ดีครับ
ส่งท้ายปีเก่า ทานอาหารกันอีกแล้ววันนี้
ทำไมพ่อถ่ายใช้กล้องหน้าพ่อใช้กล้องหลังดิ
เนี่ย ก็ถ่ายกันแล้วพ่อจะมองไม่เห็น
พ่อถ่ายไม่ต้องมอง
คือตอนนี้พ่อถ่ายบอกว่าไม่เห็นหน้าพ่ออยู่แล้วทำไมพ่อไม่ได้ใช้ข้างหลังเออถ้าเห็นหน้าแบบนี้ได้
ก็มันต้องกลับกล้องตอนขณะที่เราถ่ายไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้
ต้องปิดก่อนเนี่ย นี่แหละครับ
ไปใช้ใช้โซนี่ข้างบนอ่ะ
ตากล้องมือใหม่ครับ
เล็กเล็กด้วยดีด้วย
เออ มีกล้องในบ้านทำไมไม่ใช้กล้อง
กล้องดีด้วยดีกว่าที่ช่องไมเมเนสใช้อีกแคนนอนอ่ะ
ใช้ไม่ เรื่องเรื่องใช้ไม่เป็น โทรศัพท์ง่ายสุดเลย
โซนี่ดีที่สุดแล้วกล้องอ่ะ
ใช้อารยธรรม
วันนี้เป็นวันที่สามสิบเป็นวันหยุดนะครับ My Minute Office ปิดแล้วครับวันนี้
เอ่อ
ก็มาที่บ้าน
อย่าลืมอัพทั้งหมดที่
ขนาดมาที่บ้านหยุดแล้วก็ยังมาทำงานต่อ
ผมอัพอันนี้ช่องแล้วโยนโยนโยนเขากำลังปิดอยู่
ยังมีงานต่อ
หน้าหน้าปก
เลิกเขากำลังปิด
หน้าปกอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แล้วก็อัพที่ Facebook ด้วย
เอาไปทานข้าวครับฝรั่ง
ทุกอย่างผ่านหมดยังเนี่ยจะได้อัพเฟซบุ๊ก
อัพ Facebook เลย แต่เอาโน้ตบุ๊กไปด้วย ห้ามไปไหนไม่เอาโน้ตบุ๊กไป
ปัญหาคือไปที่นู่น เน็ตนั่ง
เน้นเน้น
เน็ตนั่ง
กินยางไม่เป็น
อืม
เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอาช้อนอีกแล้ว
เดี๋ยวพามาดู มาดูนก
จาน
เข้ามาในห้องนกอ่าเขากำลังทานอาหารกัน นี่นะครับ มาอัปเดตเจ้านกปิ๊กปิ๊ก ปิ๊กปิ๊ก ปิ๊กปิ๊กนี่ไงที่พ่อถ่ายคลิป ตอนนั้นเจ้าปิ๊กปิ๊ก ตอนนี้อยู่กรงใหญ่แล้ว มาปิ๊กมา ออกมา ออกมาลูกมา มา เร็ว ปิ๊กปิ๊กมามา มาลูกมามาเร็ว เร็ว มา มาลูก เออมาสิ มา มา มาเร็ว นี่อยู่กรงใหญ่แล้วไม่ค่อย ไม่ค่อยติดคนแล้วฮะ นะก็ แล้วบอยกับแหม่มก็เลี้ยงนก พอพัดสีเขียว นะครับ ก็นี่ก็รู้สึกว่า จะมีไข่แล้ว นะครับก็มีหลายสี เห็นไหมครับ สีขาวก็น่ารัก สีขาว สีเหลืองขาว เห็นไหมครับ โอ้ข้างบนเป็นเหลืองกับฟ้า นะครับสวยงาม ช่วงนี้ก็กำลัง เป็นนกเพิ่งเป็นนกหนุ่มสาวกำลังเจริญพันธุ์แล้วก็ออกออกไข่แล้ว นะครับ นะก็ที่บ้านก็จะชอบเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนกเลี้ยงสุนัขก็มี มีตัวเดียว ปิ๊กปิ๊กไม่ยอมให้จับขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตามนะครับผมก็จะอัปเดต เรื่องราวของครอบครัว นะครับก็ ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตาม นะครับ แล้วผมมีอะไรที่ เวลาลูกมาเยี่ยมหรือมาหาก็จะอัปเดตให้ให้ทราบ โอเคงั้น แค่นี้นะครับผมจะปิดคลิป แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามบ๊ายบาย